เอ๊ะแม่ดว
ครับสวัสดีแม่ดวง
งสวัสดีค่ะ
โอ้ย บอกไผก็บ่เชื่อเห็นบ่เห็นบ่
ฮะ
ถือหลายบ่
<laughs> พันคูณพัน
ว้าถือตัวไหน
โอ้
เจ็ดเจ็ด
เลขหมอผี
บอก บอกไผก็บ่เชื่อ
ดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเด้อค่ะ ผู้โชคดีคือแม่ดวงในมื้อนี้สวัสดีแม่ดวงค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ดวงสวัสดี
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้หมานอยู่เด้เนาะค่ะ
ครับ
หมานอยู่สมคำเพิ่น้อันนั้นไว้อยู่
โอ เออ
แม่นแม่น
เป็นจังไดหมอผีเขมร
เพิ่น เพิ่นว่าถ้าบ่เข้างวดนี้เพิ่นสิหยุดเนาะ
อืม
เข้าของเพิ่นอีหลีบาดนี้อ้ายเป็นโชคเป็นโชค
โอ้ สิได้นำฮอดอุบลอยู่ทั้งผู้พุ่นบ่
สิได้นำต่ออีกแล้วแม่ดวงก็ได้พันคูณพันพุ่น
ว้า
<laughs> งวดนี้ได้พันคูณพัน
ปาโตดีใจดีใจ
ดีใจดีใจ
เน้นเลยติว่าต้องกลับ
เนี่ยเลยแบบบ่ต้องกลับแม่ดวงมัก
บื้อ <laughs> บาทนี้ละพี่น้องสิได้ไป สิบ่ได้ซื้อกาแฟกาแฟไปให้หมอผีเทิงผู้พุ่นบ่
ก็สิได้ซื้อไปให้เพิ่นล่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงพุ่นมัน
ปา ด อันผู้เขาลูกใหญ่ๆหั่นน่ะ
อันลูกใหญ่น่ะมันก็บ่หาแนวอันนั้นยากเนาะ
อืมค่ะมื้อนี้แม่ดวงสิต่องวดทันทีได้เด้พี่น้อง ก่อนอื่นดีใจนำก่อนเนาะ
จ้า
อันจักงวดละนี่รุดมานี่
หลุดมาสองงวด
โอ้
มาเริ่มงวดนี้งวดแรก
ค่ะ <laughs>
เพิ่นว่าถ้าบ่เข้างวดนี้เพิ่นสิเซาปล่อยเพิ่นว่า
เออ
อืม
สิหยุดพักสิไปปฏิบัติอีกซะก่อนเพิ่นว่า
โอ้ คือว่าเพิ่นมั่นใจแท้ไปงวดนี้
เพิ่นมั่นใจเพราะว่าเราบ่ได้ตามวังสองงวดหั้นเพิ่นเข้าอยู่เดะ
แม่นบ่
หกสี่หกเพิ่นเข้าอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ตาม
บ่ตามแล้ว มันดูดูเนาะ
มันหลุดแล้วมันก็เลยบ่ได้ตาม
เออ เอาก็ตามยามมันเข้างวดนี้คือสิต่องวดเนาะแม่ดวงก็สิต่องวดให้ของหมอผีเนาะค่ะ
จ้า
บาดนี้จักมือใดสินำไปเทิงผู้อีกเนาะแม่ดวง เอฟ ซี พิมพ์รอไปก่อนเนาะค่ะ โทรหาหมอผีเพิ่นว่าให้ต่องวดตัวใดก่อบังหัน
เพิ่นว่าให้ต่องวดสี่เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดสี่เพิ่นว่า
ต่องวดเนาะ
ต่องวด
ตัวเก่าบ่แม่ดวง
ตัวเก่า
เพิ่นให้นำอีกบ่
ตัวเก่าเพิ่นให้นำ
โอ้ใส่มาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่หลักฐาน
มันยังบ่ทันออกคือสี่เจ็ดเพราะว่าสี่ตัวสี่เจ็ดนี่เป็น
โอ้
มันสิเป็นตัวเน้นของเพิ่นน่ะ
เอ้า เอ้ามันตัวเน้นตัวนี้ของอันหมอผีมีเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์สี่แปดที่ระบายสีไว้คือตัวเน้นเพิ่นเนาะ
แม่น
เฮาให้แต่ตองวดเพิ่นได้ล่ะ คลิปนี้นะป๊าดเจ็ดเจ็ดแม่ดวงก็เล่น
แล้วสิตามตามสี่เจ็ดก่อนงวดนี้
สีน้ำสี่เจ็ดเจ็ดสี่อืม
นำสี่เจ็ด
เพิ่นก็ว่าอยู่จั่งใดก็แม่นว่า
สองงวดเลยเหรอครับนี่
ต่องวดทันที
จ้า
แต่ว่าสีล้อเพิ่นไปนั่งเอาอีกเนาะหันไปทั้งคุณทั้งคุณเห็นไปอืมเอาเห็นแล้วล่ะเอาลงโลดมาเนี่ย
อืม
สินำไปเอาอีกสิตามอีกซะบ่บัดนี้
คันมันเข้าก็ตามละเนาะ
โอ้ <laughs> ได้หลายปานเอ้ยแม่ดวงสิได้เลี้ยงเบิกทรัพย์เด้อบาทท่านนี่
ตามละเนาะก็สิ ซื้อของซื้อหยังไปให้เพิ่นน่ะ
อืมท่าน เอฟ ซี อยากร่วมถวายน้ำกาแฟก็ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นอยู่เทิงภูเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำกินบ่
จ้า เพิ่นอยู่เทิงภูบ่ค่อยมีอันนั้นอยู่ที่กันดารแหน่
อืมเอาทักเข้ามาได้เด้อค่ะ ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่เด้อ กะสิมีผู้ติดตามหมอผีอยู่เด้แต่ว่าหันเบิ่งบ่หลายบ่คือสุเทียเนาะแม่ดวง
อัน เราบ่ได้ตามเพิ่นสองงวดเนาะเพิ่นก็เลยบ่มีผู้เบิ่งหลายปานใด
แม่น
เอาใหม่แม่เอาใหม่ครับผม
เอาใหม่เริ่มใหม่
เอ้ยว่าอยู่เด้อมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้มีคนมาอวยพรให้ให้แม่ดวงดังซะว่าซั่น
แต่ว่าก็ฝันดีดีเด้อ
ฝันจังไดก่อ
เมื่อคืนก็ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
เมื่อคืนนี่
ฝันดีดี คืนก่อนก็ฝันว่าได้กิน
เออ
ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มน่ะนะ
พ่อแม่ดวงรอบ่ไหวรอรับวงในบ่ไหว
อืม ฝันว่าได้
ดีแล้วบ่รอมันบ่เข้า
ฝันว่าได้กินข้าวบัดนี้ ทางลูกสาวว่าหมอผีสิมาหาเจ้าว่าซั่น
ฮะ
อืม
อัน ก็เลยย้าน ย้าน เปิด ปิดประตูไว้ ปิดประตูไว้ยามใดก็บ่สนิท
อืม
ไปผลักออกก็ออกคือเก่าปิดไว้ก็ออกคือเก่าบัดใดแท้เลขมันเข้าเนาะ
เลขมันเข้า
เออ
บ่มีออก
บ่มีออก
แม่ดวงได้ตัดสินใจไปซื้อมื้อเช้านี้
เลยนำซะแล้วมื้อเช้านี้
รอเลขรับบ่ไหวแม่นบ่มื้อเช้านี้
แม่น
เออกินขอบคุณจะค่ำ
จักสิซื้อตัวใดวะติ
ใหญ่ไม่ใช่นุช ครับก็เป็น
บาทนี้ตามนี่คือเจ็ดสี่เนาะค่ะกลับเอาพร้อมสี่เจ็ดเนาะ
ตามเจ็ดสี่สี่เจ็ด
เพิ่นสินั่งเอาอีก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสินั่งสวดเบิ่งอีกก่อน
ไก่มือเนาะจ้ะ
ใกล้มื้อ
เพิ่นสิเป็นเลขนั่งเอาแม่นบ่ค่ะนี่
เพิ่นสิเป็นเลขนั่งเอาตัว
ผีมาบอกบ่หรือจั่งใด
นั่งเอาก็สิมีอันภูมิอยู่หั่นล่ะ
อืม
มาบอกเป็นโตแดงจึ่งครึ่งลอยมาเพิ่นว่า
โอ้แดงจึ้งครึ่งร้อยมาอองรองได้น่ะ
แม่น แม่นเพิ่นได้มามันก็สิมาสวดกะลาตาเดียวสวดนั่นอีก
โอ้กะลาตาเดียวอีก
แม่น
พ่อแม่นเนาะกะลาตาเดียวเนาะ
จั่งว่าเพิ่นกล้าท้างวดนี้
เพิ่นว่าจั่งใดก็
ถ้าบ่เข้างวดนี้เพิ่นเซาปล่อยเพิ่นว่า
โอ้
อู้ยสมสมเพิ่นท่าอยู่ตัวนี้ว่า
เออเจี๊ยบเจี๊ยบว่าได้เลขเพิ่นอีกเนาะเออ
ยับ
แสดงว่าดวงยังถึงอยู่ดวงดีอยู่
ก็เลย อันผู้ไปตามก็สิบ่ตามถ้าบ่เข้างวดนี้
เออ
เพราะว่าค่าน้ำมันรถสามพันสี่พันเนาะ
บ่ไหว
กว่าสิฮอดมันไปบ่ไหว
อืม บาดนี้สิได้ตามอีกแล้วบาดนี้
ก็สิได้ตามแล้วบาดนี้
เกือบแม่ดวงบ่ดังน้ำหมู่ <laughs> ถ้าดังเบิดแล้วยังแต่แม่ดวงติ
อืมรอบนี้ดังคนเดียวเลยทีนี้
โอ้ย
คนอื่นหลุด
หลุดซ่าใส
ก็สิได้ไป
โอ้ยหลุดคัก
อั่นซื้อน้ำซื้อหยังไปให้เพิ่นล่ะเนาะ
หลุดจนหน้ามืดเลย
จ้า
ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมหยังก็โทรมา
ตากเข้ามา
จ้า
แต่ว่าเลขก็สิบ่หลายคือเก่า
ก็สิบ่หลายคือเก่าดอก
จ้ะสิแขนแขนแต่ว่าใช้เวลาแหน่แต่ว่าเพิ่นว่าให้นำบ่ค่ะแม่โทรไปเมื่อกี้นี่
เพิ่นว่าให้นำให้นำเจ็ดสี่
อืม
เพิ่นว่า เพราะว่าเลขตัวนี้เพิ่นเพิ่นเห็นคักน่ะนะ
อืม
มันมันแดงแดงจึ่งครึ่ง
จ้ะ สังเกตว่าเลขอยู่ลานพญานาคเฮานี่บ่ถือผู้หนึ่งก็ถือผู้หนึ่งเนาะ
แต่มันก็มาตรงกับอันเลขอยู่ลานถ้ำเดะ
โอ้ช่องแม่ช่องได้ตัวใดก็ลืมล่ะ
ที่เราส่องได้สี่เจ็ด สี่เจ็ดแล้วก็สิมีมีเจ็ดอยู่ทางเทิง
เออ
แล้วก็สิมีสี่
เออ
แล้วก็สิมีเจ็ดอยู่ทางข้างสี่แล้วก็สิมีสี่อยู่ทางใต้
โอ้ เอาอยู่ไสนี่
นี่อยู่ลานถ้ำเบิกทรัพย์นี่
อยู่นี่บ่ต้นขาวๆนี่บ่
แม่นที่อั่นเพิ่นซาเพิ่นลือถูกสามงวดสี่งวดนี่
โอ้ โอ้แต่คลิปต่องวดพู้นเนาะ
แต่คลิปต่องวดพู้น
ค่ะ บาดนี้หมอผีมาตรงกันอีก
หมอผีก็เลยมาตรงกัน
อืมก็เลยแขนแขนเลย
จ้า
บาดนี้สิเป็นต่องวดไว้คือเพิ่นให้นำตัวนี้ล่ะว่าติเก็บหลักฐานไว้ก่อน
นี่เพิ่นให้นำตัวนี้ก่อน
โอ้ไม่ดวงไม่รอต่องวด
เพิ่นให้นำเจ็ดสี่
เอาต่องวด
ทันที
ก่อน
เลยเหรอครับ
จ้า
แมน
มันมาจากไหนแม่ทำไมต่อเร็วแท้
แดงจึ่งครึ่งเลย
เอ้า
อันเพิ่นมักตัวนี้มันเพิ่นเห็นตัวนี้เด้มันแดงจึ่งครึ่ง
เออ
เออ
หมอผีน่ะ
ก็เลยตามตัวเก่า
เพิ่นมั่นใจตัวนี้แรงเพิ่นก็เลยตามตัวนี้เห็นบ่แดงจึ่งครึ่งอะน่ะ
โอ
เออ แดงอีห้ลีแดงอีหลีแดงจึ้งครึ่งพี่น้อง
นะ เออ
ที่แม่ถูก
ไม่รอจ้า
แม่ถูก แม่ถูกเองเลยใช่ไหมงวดนี้
ถูกเอง
เอาลงก่อนครับแม่
โอ้ถึกเอง
หึ
ถูกเอง
ถูกเองเลย
ถูกเองเลย
อืม
ขอดังเลย
ขอดัง
มันบ่มีผู้นำเนาะมัน
ถูกเท่าไหร่แม่
พันคูณพัน
โอ้
ขอยืมนะ
บ่ให้ยืมบ่ให้ยืม
ว่าให้ยืม
สิ
โอ้ย
สิไปทำบุญบ่
เอา
จะไปทำบุญ
ให้ยืม
โอ้ย ผมหน้ามืดอยู่เนี่ย
ยืมไปใส่หนี่ค่าเลขแน่สิเป็นลมแล้วนี่
โอ้ย จะเป็นลมเลย
จะไปทำบุญ
โอ
สิไปทำบุญโอ
้
จ้า
้ เสียไปให้หมอผีเขมิ้นใส่น้ำ
ก็สิไป แม่น
เอา
ครับ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นบอกเนาะ
โอ้ย
ตองวดตัวไหนบัดนี่
หน้ามืดเลยผม เอา
แม่ดวนนอนลุ่นว่าซั่น
เจ็ดสี่แดงจึ่งครึ่งเอาไปเลย
แดงจึงครึ่งเลย
ป้าต่องวดทันทีพี่น้องคะ
ครับผม
งวดนี้บ่ปลงไปเอาน้ำไฟเอาน้ำแม่ดวงเฮานี่ล่ะ แม่นแล้วเนาะค่ะเนาะแดงจึ้งครึ่งเจ็ดสี่พี่น้อง
เอา เป็นแนวทางนะแม่นะเป็นแนวทางนะครับ